ห้าวันเกิดคนดวงดีเตรียมรับโชคประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นวันไหนบ้างติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้มีคำตอบครับ เข้าสู่ทิศทางแห่งการลุ้นโชคแล้วนะครับว่าใครจะดวงดีดวงเฮงดวงปังวันนี้ครับเรามาเคลียร์ชัดกันครับคนวันจันทร์ครับดวงชะตาของคุณต้องบอกเลยว่า ทิศทางการเงินนะครับในที่ผ่านมาถึงมันจะแย่ถึงมันจะมีปัญหาแต่ครั้งนี้ครับการเงินของคุณจะเข้าเป้านะครับรายได้ยังมีเข้ามา แบบจัดเต็มนะครับและที่สำคัญครับเรื่องของโชคลาภก็มีมาให้ลุ้นด้วยนะครับดาวลาภะครับในนวังจากโคจรทับดวงชะตาของคุณเลยนั่นหมายความว่า คุณจะมีโชคเข้ามานะครับซื้อนำโชคครับเลขรอบตัวของคุณนะครับลองพิจารณาดูครับไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดนะครับส่วนสูงเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายสามตัวตรงจุดนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับสีโชคดีครับคือสีฟ้าสีขาวสีม่วงครับเลขโชคดีของคุณคือเลขหกสองเจ็ดครับแนะนำเสริมดวงสักนิดหนึ่งนะครับถวายสังฆทานพร้อมพระประจำวันเกิดครับส่วนสูงสักประมาณห้านิ้วหรือเก้านิ้วก็ได้จะได้เป็นมงคลเสริมดวงครับนอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยนะครับอิรชาขัตตรสาอิรชาขัตตรสาสิบห้าจบครับสำหรับคนวันอาทิตย์ครับดวงของคุณนะครับเรียกว่ามีเกณฑ์ที่โดดเด่นมากๆเลยนะครับการงานดีนะครับหากใครที่ต้องการโยกย้ายช่วงนี้ครับเป็นจังหวะที่คุณจะ เปลี่ยนแปลงแล้วนะครับและสำคัญมากไปกว่านั้นครับเรื่องของการเงินครับ ช่วงนี้ครับการเงินของคุณครับอะไรที่มันเคยติดขัดอะไรที่มันสะดุดไม่ลงตัวครั้งนี้ครับจะราบรื่นนะครับมีความก้าวหน้ามากขึ้น นะครับและที่สำคัญครับเรื่องของโชคลาภด้วยนะครับดาวลาภะนะครับโคจรเข้าในเรือนสุภะในช่วงกลางเดือนนี้นั่นหมายความว่าความสำเร็จในเรื่องของการเงินและโชคลาภมาหาคุณแล้วนะครับสื่อนำโชคครับสุภะแปลว่าผู้หลักผู้ใหญ่นะครับตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ อันนี้ดีมากเลยนะครับและสุภะแปลว่าสถานที่ไกลๆสถานที่สูงๆนะฮะนั่นหมายความว่าถ้าคุณไปเที่ยวต่างประเทศนะครับหรือสถานที่ไกลๆที่สูงๆก็ลองพิจารณาดูเช่นตั๋วเครื่องบินหรือเลขที่คุณนั่งอยู่นะครับตรงนั้นนะครับจะทำให้คุณมีโชคใหญ่ครับสีโชคดีครับคือสีแดงสีส้มสีเทาครับเลขโชคดีของคุณคือเลขหนึ่งห้าเก้าครับแนะนำครับช่วงนี้ครับทำบุญเสริมดวงไปไหว้หลวงพ่อทันใจ นะครับที่วัดพระธาตุดอยคำนะครับและที่สำคัญครับขาดไม่ได้เลยนะครับการ สวดคาถาบูชาดวงประจำวันเกิดครับท่องเอาไว้เลยครับอวิสุทธนุสานุติอวิสุทธนุสานุติหกจบครับต่อมาครับคือคนวันอังคารครับรายได้ยังมาไม่คงที่แต่รายจ่ายมารออยู่ข้างหน้าแล้วครับเรียกว่าคนวันอาจารย์นี่หมุนเงินแทบจะไม่ทันครับออกซ้ายเข้าขวาเข้าขวาออกซ้ายนะครับแต่ช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปครับจังหวะดวงดาวในเรื่องของการเงินกลับไปในทิศทางที่ดีนะครับนอกจากนี้ครับใครที่ชอบลุ้นชอบเสี่ยงคุณมีเกณฑ์ที่จะรับโชคใหญ่ครับสาเหตุเกิดจากดาวลาภะโคจรเข้าในเรือนปุตตะปุตตะแปลว่าการลุ้นการเสี่ยงการลงทุนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคุณมีข่าวดีแน่นอนนะครับปุตตะแปลว่าเด็กบริวารเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการลุ้นหรือเสี่ยงโชคก็ลองพิจารณาดูครับ อายุวันเดือนปีเกิดของเด็กของบุตรของหลานของบริวารของคุณ หรือตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับลูกน้องนะครับหรือคนที่คุณรักที่อายุน้อยกว่า สีโชคดีก็คือสีส้มสีเทาสีขาวครับเลขโชคดีของคุณคือเลขห้าสองแปดครับแนะนำทำบุญเสริมดวงให้กับเด็กกำพร้าและผู้ยากไร้ นอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับติหังจะโตโลที่นังติหังจะโตโลที่นังแปดจบครับต่อมาคือคนวันเสาร์ครับเรียกว่าคุณเป็นสายเฉียดตัวตึงเลยก็ว่าได้ครับที่ผ่านมาครับลุ้นมาครับแทบแย่สุดท้ายครับ เกินแต้มนะครับหรือบางครั้งเนี่ยลดไปอีกแต้มหนึ่งนะครับโฟกัสไปข้างบนนะครับดันมาครับมาข้างล่างอย่างนี้เป็นต้นครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้คุณจะต้องมีสติเพราะว่าจังหวะดวงดาวในเรื่องของโชคลาภเข้ามาหาคุณแล้วนะครับ ย้ำครับนะฮะอย่าลืมนะครับห้ามพลาดเพราะข่าวนี้ครับคุณมีโอกาสที่จะมีเรียกว่าโชคเข้ามาแบบจัดเต็มครับดาวปัตตนิโคจรเข้าในเรือนลาภะครับปัตตนิแปลว่าหุ้นส่วนคู่ครองคนรักเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเลขอะไรที่เกี่ยวข้องกับแฟนของคุณนะครับหุ้นส่วนของคุณนะครับหรือคู่ค้าของคุณ จะให้โชคนะครับก็ลองพิจารณาดูได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอายุวันเดือนปีเกิดปีพศเกิดเลขเบอร์โทรศัพท์เลขท้ายสามตัวหรือเลขบัตรประชาชนนะครับตรงนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคแบบปาฏิหาริย์ครับสีโชคดีคือสีเทาสีม่วงสีขาวเลขโชคดีคือเก้าเจ็ดสองแนะนำครับทำบุญเสริมดวงไปไหว้พระแม่อุมาเทวีนะครับนอกจากนี้ท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับโสมานกะลิถาโทโสมานกะลิถาโทสิบจบครับต่อมาครับคือคนวันพุธกลางวันครับอะไรที่เคยรับผิดชอบอะไรที่จะต้องรับภาระแบบหนักๆนะครับบางครั้งนี่นะครับเสียเงินเสียทองให้กับคนรอบข้างเพราะเชื่อใจนะครับถูกหลอกถูกโกงมาเยอะแต่ครั้งนี้ครับฟ้าเปิดชีวิตพลิกเปลี่ยนแปลงนะครับจะทำให้คุณมีการเงินที่ดีขึ้นมีโชคลาภพุ่งชนนะครับดาวโชคลาภโคจรเข้าในเรือนสหชะสหชะแปลว่าการเดินทางหรือการค้าขายเพราะฉะนั้นเนี่ยใครค้าขายช่วงนี้มีเฮนะครับเรียกว่าปังปุริเยแน่นอนนะครับและที่สำคัญครับ โชคลาภก็มีมาให้ลุ้นด้วยนะครับสหชะแปลว่าเพื่อนนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนจะให้โชคก็ลองพิจารณาดูตัวเลขของเพื่อนของคุณนะครับหรือพี่น้องของคุณก็ได้นะครับอายุวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ตรงจุดนั้นแหละครับจะทำให้คุณมีโชคลาภแบบไม่คาดฝันครับสีโชคดีคือสีเขียวสีส้มเลขโชคดีคือศูนย์ สี่ ห้าแนะนำครับหาโอกาสเปิดโรงทานนะครับหรือบริจาคอาหารจะได้มีกินมีใช้ไม่อดครับนอกจากนี้ครับท่องคาถาบูชาดวงด้วยครับปิสัมละโลปุสัมพุทธปิสัมละโลปุสัมพุทธสิบเจ็ดจบครับถ้าหากใครชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ครับอย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้ด้วยครับ